ในช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาช่วงวันที่ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ภาพรวมของฝนทางด้านภาคเหนือของเราเนี่ยยังคงเยอะนะครับการกระจายแล้วก็ปริมาณยังคงเยอะอยู่แต่ว่าในช่วงปลายสัปดาห์นี้ครับผมปริมาณและการกระจายของฝนลดลงนะครับผมแต่ว่าในการเกิดของฝนเนี่ยยังเป็นลักษณะของฝนฟ้าคะนองแล้วก็มีความรุนแรงได้อยู่ถึงแม้ว่าการกระจาย ลดลงนะครับผมซึ่งดัชนีตัวหนึ่งที่เราใช้ในการติดตามสภาพอากาศก็คือค่าผลการตรวจอากาศชั้นบนนะครับผม
ข้อมูลหลักก็คือทิศทางและความเร็วลม ในเวลา เจ็ดโมงเช้าเราทำการตรวจเรดิโอซอน ข้อมูลที่ได้จะมีทิศทางความเร็วลม ความกดอากาศ อุณหภูมิจุดน้ำค้าง อุณหภูมิอากาศ ความชื้นสัมพัทธ์ในแต่ละระดับ ตั้งแต่ระดับผิวพื้นไปจนถึงโดยเฉลี่ยที่จังหวัดเชียงใหม่จะตรวจได้ถึง ยี่สิบหก กิโลเมตร
ในส่วนของค่าดัชนีที่บ่งบอกว่าจะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นมากน้อยขนาดไหนเนี่ยค่าดัชนีตรงนี้ในช่วงปลายสัปดาห์ลดลงนะครับผมก็คือบ่งบอกว่าฝนลดลงแต่ว่าค่าดัชนีที่บ่งบอกถึงความรุนแรงเนี่ยยังคงมากอยู่นะครับ โดยเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับเรดาร์ตรวจอากาศนี่ก็ได้ตรวจพบกลุ่มฝนฟ้าคะนองบริเวณอำเภอดอยสะเก็ดแล้วก็มีรายงานการเกิดน้ำป่าไหลหลากเกิดขึ้นบริเวณดังกล่าวนะครับผม
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน